สวัสดีค่ะ กาก้าบูชาเหรียญค่ะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะคะมาทำคลิปนะคะ ได้แบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเลยค่ะ มาดูกันนะคะว่าเหรียญรุ่นนี้จะเป็นเหรียญของรุ่นอะไรค่ะ เหรียญรุ่นนี้นะคะก็จะเป็นเหรียญของหลวงพ่อทองสุทธสีโลค่ะ ออกที่วัดบ้านไร่นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เป็นเหรียญสรงน้ำนะคะบล็อกแกะสดด้วยนะคะ รุ่นนี้น้องบอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยค่ะ แจกในพิธีด้วยนะคะ มาดูเหรียญด้านในกันดีกว่าค่ะ ว่าเหรียญรุ่นนี้จะสวยขนาดไหนค่ะ เหรียญรุ่นนี้เป็นงานหน้ากากนะคะ งานหน้ากากอัลปาก้าเลยค่ะ บล็อกแกะสดเลยนะคะ แจกในพิธี สวยงามมากเลยค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ พิมพ์ตอกพิเศษเลยค่ะ สอง หนึ่ง เก้า เลขนัมเบอร์สามหลักด้วยนะคะ ต่ออีกหนึ่งโค้ดเรียบๆอย่างนี้เลยค่ะ องค์สวยขนาดนี้ เหรียญสวยขนาดนี้อยากจะให้พี่ๆทุกท่านนะคะ ได้เก็บได้บูชานะคะ แล้วก็เป็นเหรียญอนาคตด้วยค่ะ เหรียญรุ่นนี้นะคะ เหรียญของหลวงพ่อน่าศึกษามากๆเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ เหรียญสรงน้ำเสาห้านะคะ บล็อกแกะสด แจกในพิธีบล็อกแกะสดแจกในพิธีนะคะ หลวงพ่อทองออกที่วัดบ้านไร่ค่ะ พิธีเสาห้าวาระสรงน้ำปีหกเจ็ดค่ะ จะสร้างน้อยด้วยนะคะ รุ่นนี้จะสร้างเพียงแค่ สามร้อยเหรียญเท่านั้นค่ะ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจบูชานะคะ จะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ พิมพ์สวยงามมากเลยนะคะ เป็นงานหน้ากากอัลปาก้าค่ะ จมูกร้อยเลยค่ะ พิมพ์เต็มองค์ของหลวงพ่อเลยนะคะ มีห่วงใหญ่มากเลยค่ะ สีสวยขนาดนี้นะคะ เหรียญรุ่นนี้นะคะ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจบูชาค่ะ หนูจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ บูชาเพียงแค่ หนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยบาทรวมจัดส่งเลยนะคะ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจบูชาก็อย่าลืมแอดไลน์เข้ามาสอบถามข้อมูลกันก่อนได้ค่ะ คลิปนี้นะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดถูกใจเข้ามาด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะก็ฝากพี่ๆทุกท่านค่ะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กาก้าบูชาเหรียญด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ